สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮา เฮ็ดกับข้าวเช้ากินกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกะเพราเนื้อครับ อันนี้ผมซื้อหว่างมื้อผมมาเด้อนี่เด้อ เนื้อสัน เนื้อสันอย่างดีพี่น้อง นี่เป็นเครื่องเฮา เดี๋ยวสิตำเครื่องผัดกะเพราเนาะครับเนาะ พริกก็อยู่สวนเฮาเองนี่แหละครับ หน้าบ้าน เก็บใบกะเพราบ้านเด้อ เบิ่งเนื้อ โอ้ย เนื้องามคัก ก่อนอื่นก็ตำเครื่องก่อนครับผม ตำเครื่องก่อน เผ็ดๆ จักหน่อยพี่น้อง ตำเครื่องเสร็จแล้วพี่น้อง ผมสิตำหยาบๆ จักหน่อยเนาะ บัดนี้ก็ ตั้งไฟ ตั้งกระทะเด้อพี่น้องเด้อ เดือดแล้วบัดนี้ก็สิเอาเครื่องลงแล้วครับ ผัดแซ่บๆ ผัดให้หอมซะก่อน อู้ ฉุนขนาด นี่ก็ใส่เนื้อลงไป ผัดเนื้อ ให้มันสุกจัก 60% พี่น้อง จั่งปรุงเครื่อง หอมขนาด <coughs> นี่เฮาก็ใส่เนื้อสุกแล้วเฮาก็ใส่น้ำล้างครก ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ซอสฝาเขียวจักหน่อย เพิ่มความกลมกล่อมด้วย น้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อย บ่ใส่หลายพี่น้อง มันสิเค็ม ผัดส่วนผสมให้เข้ากันครับ น้ำตาลเฮาสิใส่ตัดรสหน่อยเดียวเนาะ ผู้มักหวานก็ ใส่ตามชอบก็ได้ครับ รสชาติเป็นที่ต้องการแล้ว ใส่ใบกะเพราพี่น้องบัดนี้ กะเพราบ้านเฮาปลูกเองครับ หอมๆ ใส่หลายๆ ผัดกะเพรานี่ผมสิผัดออกแห้งๆ จักหน่อยเด้อครับเด้อ ผู้มักมีน้ำฉ่ำๆ ครับ ตามชอบเลยครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกะเพราพร้อมเสิร์ฟแล้ว กะเพราเนื้อ แซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผม ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับเด้อ